สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของคำสั่งนะครับ ระหว่าง DISTINCT กับ GROUP BY นะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างไร นะครับอ่าเรามาดูนะครับคำสั่งระหว่าง DISTINCT กับ GROUP BY นะครับคำสั่ง DISTINCT คืออะไรนะครับ ใช้ทำอะไรนะครับ มาดูนะครับว่า DISTINCT ใช้ทำอะไรนะครับ DISTINCT นะครับใช้เพื่อตรวจสอบค่าของข้อมูลที่ซ้ำกัน โดยนำข้อมูลมาแสดงเพียงค่าเดียวจากข้อมูลทั้งหมดที่ซ้ำกัน นะครับ ส่วน GROUP BY นะครับก็คือใช้เพื่อรวมกลุ่มข้อมูลที่เหมือนกัน ไว้เป็นกลุ่มๆ โดยนำข้อมูลมาแสดงเพียงค่าเดียวจากข้อมูลทั้งหมด ที่ซ้ำกัน นะครับ ฟังดูแล้วนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ระหว่าง DISTINCT กับ GROUP BY นะครับ DISTINCT ก็คือเป็นการตรวจสอบหาข้อมูลที่มีค่าซ้ำกันนะครับ เมื่อตรวจค่าซ้ำแล้วนะครับ สมมุติว่ามีค่าซ้ำอยู่ประมาณ สองค่าหรือ สาม ค่าหรือ สิบ ค่านะครับ เราตรวจหา A เนี่ย A มีอยู่ประมาณ สิบ ตัว นะครับ แล้วข้อมูลที่แสดงก็คือ A เพียงตัวเดียว นะครับ หมายถึงว่าก็คือนำข้อมูลมาแสดงเพียงค่าเดียวนะครับ จากข้อมูลที่ซ้ำกันทั้งหมด นะครับ อ่ะทีนี้ส่วน GROUP BY ก็คือ อ่าเป็นการรวมกลุ่มข้อมูลที่เหมือนกันไว้เป็นกลุ่มๆนะครับ เช่น A B C D นะครับ A มี ห้า ตัว B มี สิบ ตัวนะครับ C มี ยี่สิบ ตัวนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือถ้าเราทำการ GROUP BY เนี่ย ก็จะออกมาแค่ A B C D นะครับ ออกมาแค่ สี่ ค่าเพียงแค่ค่าเดียวในแต่ละค่าที่มันซ้ำกัน นะครับ ที่มันซ้ำกันนะ DISTINCT ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใช้ DISTINCT ก็คือก็จะออกมาแค่ค่าเดียวเหมือนกัน ความเหมือนของ DISTINCT กับ GROUP BY นะครับอ่า DISTINCT เนี่ยก็คือแสดงข้อมูลจากค่าที่ซ้ำเพียงค่าเดียวนะครับ ส่วน GROUP BY ก็แสดงข้อมูลจากค่าซ้ำเพียงค่าเดียวเหมือนกัน นะครับ มาดูความต่างครับ ความต่างของ DISTINCT นะครับ ก็คือแสดงข้อมูลเฉพาะคอลัมน์ที่ทำการ DISTINCT เท่านั้น นะครับ คอลัมน์ที่ทำการ DISTINCT เท่านั้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะไปยกตัวอย่างในเรื่องของ Database ให้ดู นะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นเป็นคอลัมน์ที่เราต้องการตรวจสอบว่ามีค่าซ้ำอะไรบ้างในคอลัมน์นั้น นะครับ ส่วน GROUP BY นะครับ ความต่างก็คือสามารถเลือกแสดงข้อมูลจากคอลัมน์ที่ทำการเลือก หรือแสดงข้อมูลทั้งหมดจากตาราง นะครับ นะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่า อ่า DISTINCT กับ GROUP BY เนี่ย ความต่างมันคืออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในเรื่องของ Database กันเลยครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง DISTINCT นะครับ ฝั่งขวามือจะใช้คำสั่ง GROUP BY แล้วมาดูความแตกต่างนะครับ แล้วมาดูความแตกต่างว่ามันแตกต่างกันอย่างไร มันเหมือนกันอย่างไรนะครับ ประกอบกับตารางที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าทีนี้ผมมีข้อมูลอยู่นะครับ ข้อมูลทั้งหมดในใน table นี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สามสิบ นะครับ มีทั้งหมด สามสิบ แถวนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ แถว ฝั่งนี้ก็ สามสิบ แถวเหมือนกันนะครับ เป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะใช้คำสั่งที่ต่างกันเพื่อนะครับ เพื่อให้ดูว่ามันมีความเหมือนความแตกต่างกันอย่างไร แล้วเราควรที่จะนำคำสั่งไหนไปใช้นะครับอ่ะเรามาดูฝั่งฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือผมจะใช้ DISTINCT ผมเข้าไปที่ตัว เอส คิว แอล นะครับ เอส คิว แอล นะครับ ลบคำสั่งข้างหลังบางบางคำสั่งออกไปนะครับ ลบ where ออกไปนะครับ แล้วก็ลบ star ออกไปนะครับ พิมพ์คำสั่งนะครับ DISTINCT นะครับ DISTINCT นะครับ เราจะ DISTINCT ค่าไหนครับ DISTINCT คือ DISTINCT ตัวตัวนี้นะครับ เป็นเป็นอ่า dg type นะครับ แล้วก็เอา dg type เข้าไปนะครับ dg type นะครับ แล้วก็ go นะครับอ่าทีนี้มาดูนะครับ สิ่งที่เจอคือมีทั้งหมดอยู่เจ็ดนะครับ มีเจ็ดนะครับ มีเจ็ดประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือมีสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกนะครับ มาดูสัตว์สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ สัตว์ปีกนะครับ สัตว์กินเนื้อ สัตว์กินพืช ผลไม้นะครับ ผักสวนครัวนะครับ ทีนี้เรามาดูสัตว์น้ำนะครับ สัตว์น้ำเนี่ยมันมีกี่ตัวนะครับ มีกี่กี่แถวนะครับ กี่โลนะครับอ่ะลองลองหาจากตรงนี้นะครับว่าอ่ามาดูฝั่งฝั่งทางด้านขวามือนะครับ ผมจะหาจากอ่า G ตรงนี้นะครับ dg type นะครับ หาจากสัตว์น้ำนะครับ สัตว์น้ำทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดก็คือ สี่ แถวด้วยกันนะครับ แต่ฝั่งนี้เห็นไหมครับนำออกมาแสดงเพียงแค่แถวเดียวนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็คือตรงนี้นะครับ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ค่าของข้อมูลที่ซ้ำกัน โดยนำข้อมูลมาแสดงเพียงค่าเดียว จากข้อมูลที่ทั้งหมดที่ซ้ำกันนะครับอ่าอันนี้คือ DISTINCT นะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ จากข้อมูลที่ซ้ำกันจะนำออกมาเพียงแค่ค่าเดียวนะครับ อันนี้คือ DISTINCT นะ อันนี้ฝั่งขวามือนะครับ จะสังเกตคำว่า DISTINCT เนี่ยมันจะแสดงแค่คอลัมน์นะครับ แค่คอลัมน์ G type นะครับ ซึ่งก็มาดูตรงตรงนี้นะครับ เห็นไหมความต่างนะครับ ดูความต่างตรงนี้นะครับนะแสดงข้อมูลเฉพาะคอลัมน์ที่ทำการ DISTINCT เท่านั้น มันจะแสดงแค่คอลัมน์ dg type นะครับ ซึ่งทั้งหมดแล้วมันมันจะมีอยู่คอลัมน์ id dgid dg type แล้วก็ dg name นะครับ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ คอลัมน์ แต่ถ้าเราทำการ DISTINCT แล้วจะออกมาแค่คอลัมน์เดียวนะครับ เป็นคอลัมน์ที่เราทำการเฉพาะ DISTINCT เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าเราทำการ DISTINCT ตรงนี้นะครับ DISTINCT dg type นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจะดึงข้อมูลเฉพาะคอลัมน์ที่ทำการ DISTINCT เท่านั้น เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เรามาดู GROUP BY ครับ GROUP BY ตรงนี้อ่าเราเข้าไปที่ เอส คิว แอล นะครับ ลบคำสั่งด้านหลังออกบางคำสั่งครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เราจะแสดงข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็คือตั้งแต่ ไอ ดี นะครับ dgid dg type dg name นะครับ ตรงนี้คือถ้าเราจะเอาทั้งหมดเราก็ star นะครับ star ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะเลือกเอามาแค่บางคอลัมน์เราก็ลบ star ออก เราก็ดึงคอลัมน์เข้าไปนะครับ ใส่คอมมาคั่นนะครับอ่ะสมมติว่าเราจะเอาแค่ g type นะครับ แล้วก็ insert เข้าไปคอมมาคั่นนะครับอ่าคอมมาคั่นแล้วก็ dg name เข้าไปนะครับ นี้ข้อมูลก็จะออกมาเพียงแค่ สอง คอลัมน์นี้นะครับอ่าต่อคำหลังด้วยอ่าต่อด้วยคำสั่ง GROUP BY ครับ GROUP BY นะครับ GROUP BY เมื่อกี้เรา group อันนี้ด้านซ้ายมือเรา DISTINCT อะไรครับ DISTINCT dg type ฝั่งนี้เราก็จะ GROUP BY dg type เหมือนกันนะครับ go ครับ เห็นไหม อันนี้คือเรานำนำตัว table ออกมาก็คืออ่านำคอลัมน์นะครับ พูดผิดนะครับ คอลัมน์ dg type แล้วก็ dg name เห็นไหมครับ ก็จะออกมา dg type และ dg name นะครับ ซึ่งฝั่งนี้ไม่สามารถที่จะเลือกคอลัมน์ออกมาทั้งหมดได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำการ DISTINCT ก็คือจะตรวจสอบเฉพาะคอลัมน์ที่ทำการ DISTINCT นะครับ ส่วน GROUP BY นั้นก็คือสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราต้องการที่จะเอาออกมาทั้งหมด หรือเอามาเฉพาะนะครับ เฉพาะคอลัมน์ที่ต้องการนะครับ แต่ถ้าเราจะเอามาทั้งหมดนะครับ เราก็ อ่ะขอลบตรงนี้นะครับ แล้วก็ star นะครับ ใส่ star ตรงนี้นะครับ แล้วก็ GROUP BY นะครับ dg type นะครับ go เห็นไหมครับ ก็จะออกมาทั้งหมดเลยทั้ง ไอ ดี นะครับ dg id dg type นะครับ dg name นะครับ แต่การแสดงผลนะครับออกมากี่ค่าครับ ออกมาเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดอ่านตัว DISTINCT ก็ออกมา เจ็ด ค่านะครับ GROUP BY ก็ออกมา เจ็ด ค่าเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะแสดงข้อมูลที่เป็นค่าซ้ำนะครับ ดูฝั่งซ้ายนะครับ DISTINCT เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบค่าที่ซ้ำกันแล้วนำมาแสดงผลเพียงค่าเดียวนะครับ ส่วนฝั่งขวามือ GROUP BY เนี่ยจะเป็นการรวมกลุ่มข้อมูลที่มีค่าที่เหมือนกัน ซึ่งดูแล้วก็เป็นค่าซ้ำนั่นแหละนะครับ ซึ่งรวมกลุ่มเอาไว้แล้วก็นำแสดงเอาออกมาแสดงผลเพียงแค่ค่าเดียว ทีนี้ถ้าพูดถึงการนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานต่อนะครับกับกับคำสั่งอื่นๆนะครับ ถ้าเรามองนะครับ ถ้าเราใช้ DISTINCT เนี่ยเราไม่ควรที่จะ DISTINCT ในเรื่องของตัวข้อความนะครับ เราควรที่จะ DISTINCT ประเภทที่เป็นตัว primary นะครับ primary คืออะไรครับ คือเป็นตัวที่สามารถที่จะเชื่อมโยงไปถึงกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ ดี เป็นรหัสนะครับ เช่นรหัสนักเรียน รหัสนักศึกษานะครับหมายเลขบัตรประชาชน เบอร์โทร อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราจะ DISTINCT คือ DISTINCT เป็นเป็นประเภทพวกนี้นะครับ ส่วน GROUP BY เนี่ย เราจะ GROUP BY ก็ GROUP BY อะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีค่าซ้ำที่เราจะทำการย่อจากข้อมูลหลาย ๆ แถวให้เหลือเพียงแค่ หนึ่ง แถวนะครับ โดยแยกเป็นประเภทนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถแยกออกได้เป็นคือเป็น เจ็ด ประเภทด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็ เจ็ด ประเภทด้วยกัน อันนี้ก็คือสัตว์น้ำนะครับ สัตว์น้ำแต่ข้อมูลที่แสดงออกมาทั้งหมดเนี่ย มันจะออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งก็ดูแล้วนะครับในการที่จะนำไปใช้นะครับ เราก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ ระหว่าง DISTINCT กับ GROUP BY นะครับ ควรที่จะเลือกใช้ตัวไหนนะครับถ้าให้ผมเลือกนะครับ ผมผมควรที่จะเลือกตัว GROUP BY นะครับ GROUP BY เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีข้อมูลนะครับ สามารถดึงข้อมูลออกออกมาได้เยอะนะครับนะออกมาได้เยอะแล้วเราสามารถที่จะนำข้อมูลในแต่ละคอลัมน์นั้นนะครับ ไปใช้งานตรวจไปใช้งานต่อนะครับ หรือเพื่อจะทำการตรวจสอบนะครับข้อมูลกับตัว table อื่นๆนะครับที่มีการลิงก์ถึงกันนะครับ เชื่อมโยงถึงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างระหว่าง DISTINCT กับ GROUP BY นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับ ระหว่าง DISTINCT กับ GROUP BY นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะครับ รอติดตามชมกันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ มีปัญหาหรือมีข้อสงสัยในส่วนไหนสามารถ พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ตรงไหนตอบได้จะตอบนะครับ ตรงไหนตอบไม่ได้จะพยายามหาคำตอบมาตอบให้ นะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ